นี่เราจะส่งรอบบ่ายขอบคุณลูกค้ามากครับเป็นโปรชุดโปรเล็กฮะเบลนะครับ723 M191 ครับนี่ก็แถมแก้กระป๋องเล็กนะครับกับลูกบีให้เลยนะครับพร้อมส่งนะครับ โอเคทดสอบเลยนะครับผม อันนี้ลูกสาวก็วุ่นวายด้วยนะฮะ โอเคนะครับ โอเคก็ทดสอบให้นะครับลูกค้าให้ทดสอบเนาะถ้าไม่ทดสอบก็บอกได้นะฮะแล้วก็จัดส่งไปนี้เลยฮะ ในกล่องเนาะแต่นี่เราทดสอบก็ดีเหมือนกันนะฮะเผื่อครับของที่ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ว่าก็หมายความว่าทำงานดีหรือเปล่าเนาะจะได้สบายใจกัน โอเคนะครับเดี๋ยวนี้ลูกสูบผมก็แถมให้เอาไว้นี้ครับเนาะไว้กับตัวปืนตัวเป็นรอยครับ นี่นะครับที่เป่าปุ๊บนะฮะ ก็ที่สะอาดที่จุกด้วยครับเอาไว้นี้ครับอยู่ข้างในนะครับผมแกะได้นะครับ ตัวปืนก็ใหม่ๆเลยนะครับผม ทดสอบนิดหน่อยฮะส่วนมากก็เดี๋ยวนี้งานโบเบลก็งานดีครับผม นี่ครับเบาๆ ครับ เนี่ย ทดสอบยิงนิดหน่อยทำงานปกติหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วเราซิลิโคนด้วยนะฮะ ซิลิโคนให้ก็ได้ครับผมจะให้เห็นครับ ครับ ครับผม หล่อลื่นดี โอเคนะครับ ขึ้นลำดีครับทดสอบนิดหน่อย นะครับอันนี้คือล็อกนะฮะถ้าขึ้นโน้ตถึงล็อกได้นะฮะกดล็อกนะครับผมถ้างั้นมันจะล็อกมันจะหักได้นะครับนี่ก็บีบอ่อนๆก็ไม่บีบก็ยิงไม่ได้บีบก็ยิงได้นะครับผม โอ้โหคัสไลด์ <laughs> สมบูรณ์แบบเดี๋ยวจะส่งให้ชุดโปรเล็กโปรใหญ่ก็ยังมีนะครับผมที่ถึงวันที่5 เมษายนนะครับก็จับวัน รางวัลที่6นะครับก็รีบนะครับนี่เดี๋ยวก็มีแล้วก็ใส่ในกล่องนี้ฮะจับให้ ตามที่บอกไว้เนาะ นะครับเป็นโปรเล็กนะฮะก็ลูกค้าก็สั่งซื้อเยอะนะครับผม นะครับก็เขียนชื่อที่อยู่ของ ลูกค้าใส่นี้แล้วก็จับขึ้นมาตอนประกาศก็ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จับรางวัลครับยังไงก็สั่งซื้อนะครับผมก็ได้ทั้งรุ่นรางวัลเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ